ครับตอนนี้กับข้าวมาแล้วนะครับ ใช่ปะ เอาฝาชีไหมครับ ครับผม โอ้กับข้าวแต่ละอย่างครับ ดูน่ากินมากเลยนะครับเพื่อนๆโอ้ดูน้องชายนะครับดูครับโอ้โหกินขนมอย่างอร่อยอร่อยนะครับ นี่คือขนมอะไรครับ
ขนมอะไรอ่ะ ขนมจีน
ใช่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  <laughs> โอเคครับ
อร่อยอร่อย
นะครับ <laughs> อาม่าครับทักทาย ผู้ชมหน่อยนะครับ
ทักทายอะไรนะหลานนะหลานก็หลานมา
ฮะ
อ้าวดินดิน
เยี่ยมก็ดีแล้วอันส่งแล้วนะ
ตอนนี้นะครับผม มาเยี่ยมอาม่าแล้วนะครับ นี่ครับ
YouTube
นี่ครับคุณย่าครับคุณย่าผมเองนะครับ นี่ก็คุณอาผมนะครับ
อะไรเหรอ
นี่ก็กงของผมนะครับกงเม้งนะครับ
<laughs>
ทักทายหน่อยครับ
ว่าไง
ทักทายกับน้องดินหน่อยดิน้องดิน
มา
นะ
ทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับ ใครอ่ะผู้ชุบผู้ชุบผู้
เขาถ่ายไปเรื่อย
เออโอเคโอเคเอา
ครับครับผม
ส่งไปให้ใครดู
ไม่ทำ YouTube ครับ
ให้แม่ดู
กงแกะครับ ทักทายหน่อยครับ
ตักเป็ดให้กินนะ
คนนี้นะครับก็คือกงแกะนะครับกำลังจะทำกับข้าวนะครับ
เมลีขี้เมา
เนี่ย
จับเจ้า
<laughs>
อ่ะคนนี้ใครคนนี้ใคร
น้องชายของผมครับชื่อว่าแผ่นดินนะครับหรือว่าน้องดินนะครับ
หนูชื่อแผ่นดินครับและชานนท์แสนวชิรวงศ์ครับ
ครับผม
ขนม
รายงานตัวรายงานตัว
<laughs>